ทะเลสาบที่มีความลึกมากๆถือเป็นสถานที่พิเศษในจินตนาการของมนุษย์ ความคิดที่ว่าทะเลสาบที่ไม่มีก้นบึ้งนั้นแพร่หลายในตำนาน ในแหล่งน้ำเช่นนี้โดยทั่วไปแล้วเราจะจินตนาการถึงการค้นหาสัตว์ประหลาด เมืองที่สูญหายและที่ซุกซ่อนของสมบัติและนางเงือกในตำนานและอาณาจักรแห่งความตายและอื่นๆแม้ว่าทุกวันนี้เราจะสามารถศึกษา แหล่งน้ำด้วยเครื่องมือไฮเทคที่หลากหลาย รวมถึงเครื่องโซน่าและตรวจจับความลึก กล้องถ่ายภาพระยะไกลและเรือดำน้ำขนาดเล็ก แต่ความหลงไหลและความรู้สึกลึกลับ ที่มีมาแต่โบราณยังคงซุกซ่อนอยู่ เราจึงจัดลำดับเก้าทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกมีที่ไหนบ้างมารับชมกัน หนึ่ง ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟเป็นทะเลสาบสีน้ำเงินเข้มที่ลึกและใส ตั้งอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ในเทือกเขาแคสเคด ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐออริกอนสหรัฐอเมริกา ห่างจากเมดฟอร์ดไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ทะเลสาบและพื้นที่โดยรอบกลายเป็นอุทยานแห่งชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มีพื้นที่ สองร้อยแปดสิบหก ตารางไมล์ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร เมื่อถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อุทยานแห่งนี้มีเส้นทางเดินป่ายาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ปล่องที่ก่อให้เกิดทะเลสาบซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบ กิโลเมตร เป็นส่วนที่เหลืออยู่ของภูเขาไฟมาซามาภูเขาไฟที่มีความสูงถึง สามพันเจ็ดร้อย เมตร จนกระทั่งเกิดการปะทุเมื่อประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีก่อน ได้ทำลายส่วนบนของภูเขาไฟการระเบิดที่น้อยลงในเวลาต่อมา จะแสดงให้เห็นกรวยขี้เถ้าบนพื้นสมรภูมิหนึ่งในนั้นคือเกาะพ่อมด อยู่สูงจากระดับน้ำ สองร้อยสามสิบสาม เมตรทะเลสาบปล่องภูเขาไฟ มีระดับความสูงพื้นผิวโดยเฉลี่ย หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฟุต หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร เหนือระดับน้ำทะเลและมีความลึกเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุต สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร การทำแผนที่ใต้น้ำของทะเลสาบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำให้มีความลึกสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ฟุต ห้าร้อยเก้าสิบสอง เมตร โดยระดับสูงสุดที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ฟุต ห้าร้อยแปดสิบเก้า เมตร ทำให้ที่นี่เป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในสหรัฐอเมริกา และลึกเป็นอันดับเจ็ดของโลกน้ำที่นี่ใสเป็นพิเศษและมักจะสามารถมองเห็นได้ลึกกว่า หนึ่งร้อย ฟุต สามสิบ เมตร สอง ทะเลสาบ Great Slave มีความลึกถึง หกร้อยสิบสี่ เมตร ทางตอนใต้ของดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือประเทศแคนาดา ใกล้ชายแดนอัลเบอร์ตาได้รับการตั้งชื่อตามชาวอินเดียนแดงตั้งชื่อว่าทาส และมีพื้นที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรทำให้ที่นี่เป็นทะเลสาบ ที่ใหญ่เป็นอันดับห้าในอเมริกาเหนือมีความยาวประมาณ สามร้อย ไมล์ และกว้าง สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ไมล์ ห้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร มีแนวชายฝั่งเว้าแหว่ง ด้วยอ่าวขนาดใหญ่มักมีเนินหินและมีเกาะต่างๆมากมายน้ำที่นี่ใสและลึกมาก โดยมีความลึกสูงสุดมากกว่า สองพัน ฟุต หกร้อย เมตร ทะเลสาบแห่งนี้ได้รับน้ำจากแม่น้ำหลายสายซึ่งก็คือแม่น้ำสเลฟจากทางใต้ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและระบายไปทางทิศตะวันตกโดยแม่น้ำแมคเคนซี ซึ่งท้ายที่สุดจะไหลลงสู่มหาสมุทรอาร์กติก สาม ทะเลสาบอิซิกความลึก หกร้อยหกสิบแปด เมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในทะเลสาบบนเทือกเขาแอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันหกร้อยหก เมตร ในเทือกเขาเทียนซานของคีร์กิสถาน ชื่อภาษาคีร์กิสถานของทะเลสาบอิซีโคนแปลว่าทะเลสาบร้อน เนื่องจากทะเลสาบไม่เคยเป็นน้ำแข็งแม้ว่าอุณหภูมิในฤดูหนาว ในพื้นที่จะสูงถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสเป็นประจำก็ตาม นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากความเค็มเล็กน้อยของทะเลสาบ และความร้อนใต้พิภพในพื้นที่อีซีโคนเป็นแหล่งรวมกิจกรรม ของมนุษย์มายาวนานมีการพบสิ่งประดิษฐ์ทองคำและทองแดง ของชาวไซเทียนซึ่งเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานกลุ่มแรกสุดของคีร์กิสถานในบริเวณใกล้เคียงทะเลสาบทำหน้าที่เป็นจุดแวะพักที่สำคัญบนเส้นทางสายไหม และมีการค้นพบการตั้งถิ่นฐานในยุคกลางในบริเวณน้ำตื้นของทะเลสาบ ในช่วงเวลาที่ระดับน้ำลดลงความลึกของทะเลสาบและความร่ำรวยทางโบราณคดีของพื้นที่ได้กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของนักวิจัยและนักล่าสมบัติ ในบางครั้งการสำรวจจะเริ่มขึ้นโดยหวังว่าจะพบแอตแลนติสของคีร์กีซ ซึ่งเป็นซากปรักหักพังโบราณที่เชื่อกันว่าอยู่ในบริเวณลึกลงไปของทะเลสาบ สี่ ทะเลสาบเนียซา ทะเลสาบเนียซามีความลึก เจ็ดร้อยหก เมตร เป็นทะเลสาบที่บางและยาว ทอดยาวกว่า ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามแนวพรมแดนระหว่างโมซัมบิกแทนซาเนีย และมาลาวี ซึ่งโดยทั่วไปรู้จักกันในชื่อทะเลสาบมาลาวี เนื่องจากการแบ่งชั้นความยาวความลึกและอุณหภูมิทำให้เกิดสภาพแวดล้อม ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทะเลสาบเนียซาจึงมีความหลากหลายทางชีวภาพ ในระดับสูงเป็นพิเศษมีปลามากถึง หนึ่งพัน สายพันธุ์ที่ได้รับการบันทึกไว้ในทะเลสาบซึ่งหมายความว่าทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของปลาน้ำจืดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์ทั้งหมดบนโลกสายพันธุ์เหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นของตระกูลปลาหมอสี ห้า ทะเลสาบโอฮิกิน มีความลึกถึง แปดร้อยสามสิบหก เมตร ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรเบาบาง ของเทือกเขาแอนดีสปาตาโกเนียน ทะเลสาบนี้เรียกชื่อว่าโอฮิกินในชิลี และชื่อซานมาตินในอาร์เจนตินา ซึ่งน่าจะเป็นทะเลสาบที่รู้จักน้อยที่สุด ตั้งอยู่บนพรมแดนอาร์เจนตินาและชิลี และเป็นแหล่งอาหารของธารน้ำแข็งโอฮิกิน ซึ่งไหลเข้ามาทางทิศตะวันตก ทะเลสาบได้เป็นสีเทอร์ควอยซ์คล้ายน้ำนมจากแป้งหิน ที่มีความเข้มข้นสูงที่ลอยอยู่ในน้ำจากธารน้ำแข็ง หก ทะเลสาบวอสตอค มีความลึก เก้าร้อย เมตร ทะเลสาบวอสตอคในทวีปแอนตาร์กติกา มีเอกลักษณ์เฉพาะในบรรดาทะเลสาบทั้งหมดนี้ ตรงที่มันถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งเกือบ สี่ กิโลเมตร เป็นทะเลสาบใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จัก นับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิทยาศาสตร์ สงสัยว่าอาจมีน้ำจืดจำนวนมากติดอยู่ใต้น้ำแข็ง ในบริเวณดังกล่าวแต่จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นักวิจัยชาวอังกฤษและรัสเซียก็สามารถตรวจวัดได้ อย่างแม่นยำ โดยใช้เรดาร์เจาะน้ำแข็ง จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้กิจกรรมทางชีวภาพ ในทะเลสาบยังคงเป็นปริศนาเนื่องจากไม่มีวิธีใด ที่จะเก็บตัวอย่างหรือวางเซ็นเซอร์ไว้ใต้น้ำแข็ง อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง เมื่อทีมนักวิจัยประสบความสำเร็จ ในการขุดเจาะไปจนถึงผิวน้ำของทะเลสาบ นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาตัวอย่างเหล่านี้ รายงานว่าพบสิ่งมีชีวิตแบคทีเรียรูปแบบใหม่มากมาย เจ็ด ทะเลแคสเปียน มีความลึก หนึ่งพันยี่สิบห้า เมตร ทะเลแคสเปียนซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาคอเคซัส และที่ราบกว้างใหญ่ของเอเชียกลาง เป็นแหล่งน้ำปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทอดยาวเกือบ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรจากเหนือจรดใต้ และมีความกว้างโดยเฉลี่ย สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พื้นที่ส่วนที่สามทางตอนเหนือของแคสเปียน มีความตื้นเขินอย่างน่าทึ่งโดยมีความลึกเฉลี่ยประมาณ หก เมตร แต่จุดที่สามทางใต้สุดดิ่งลงไปที่ระดับความลึกเฉลี่ยประมาณ สามร้อย เมตร การประมงเชิงพาณิชย์และการท่องเที่ยวไปยังชายฝั่งแคสเปียน มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของประเทศ โดยรอบนอกจากนี้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ปริมาณมากยังถูกสกัดจากก้นทะเลแคสเปียน ผ่านแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งอีกด้วย แปด ทะเลสาบแทนกันยิกา มีความลึก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก เมตร ทะเลสาบแทนกันยิกาเป็นทะเลสาบน้ำจืด ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และเป็นทะเลสาบที่ลึกเป็นอันดับสองทุกประเภท ตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างแซมเบียบุรุนดีแทนซาเนีย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก เช่นเดียวกับทะเลสาบเนียซามันเป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างยาวและแคบ และมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นพิเศษ ตั้งแต่ยุคหินชุมชนมนุษย์บนชายฝั่งทะเลสาบหาเลี้ยงตัวเอง ด้วยการตกปลาที่นั่นแต่แนวทางปฏิบัติในการทำประมงเชิงพาณิชย์สมัยใหม่ ที่นำมาใช้ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีส่วนทำให้เกิดปัญหา การทำประมงมากเกินไปในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เก้า ทะเลสาบไบคาล มีความลึก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เมตร ทะเลสาบไบคาลในไซบีเรีย ถือเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลก และเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด โดยกักเก็บน้ำจืดที่ไม่แข็งตัวไว้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นผิวโลก นอกจากนี้ยังเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีอายุประมาณ ยี่สิบ ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้านปี เช่นเดียวกับทะเลสาบอื่นๆ ทะเลไบคาล เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชหลายชนิด ที่ไม่สามารถพบเห็นได้จากที่อื่น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งคือแมวน้ำไบคาล หรือที่เรียกว่าเนอป้า ซึ่งเป็นแมวน้ำสายพันธุ์เดียวในโลก ที่อาศัยอยู่เฉพาะในแหล่งน้ำจืดเท่านั้น บรรพบุรุษของแมวน้ำมาถึงทะเลสาบไบคาลได้อย่างไร ยังคงเป็นปริศนาเนื่องจากทะเลสาบอยู่ห่างจากแผ่นดินไปหลายร้อยไมล์